ทางชีวิตพอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของประทีปของร่างกายค่ะ ถ้าจะถามคุณผู้ฟังนะคะว่าคุณผู้ฟังคิดว่าอวัยวะส่วนไหนในร่างกายของคนเราที่ถือได้ว่าเป็นประทีปของร่างกาย คุณผู้ฟังทุกๆคนก็คงจะตอบได้เหมือนๆกันนะคะว่านั่นก็คือดวงตานั่นเอง ถูกต้องเลยค่ะ เราทราบกันดีค่ะว่าดวงตาเป็นประทีปของร่างกาย ในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าดวงตาเป็นประทีปของร่างกาย เหตุฉะนั้น ถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย เหตุฉะนั้น ถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไป ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงไรหนอ คุณผู้ฟังคะ ดวงตาเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายมนุษย์เราทุกๆคนนะคะเรามักจะได้ยินคำพูดที่เป็นคำเปรียบเทียบที่ว่ารักลูกดั่งแก้วตาดวงใจ ลองคิดดูนะคะ ดวงตาของเรา แม้ว่าจะมีเศษผงเล็กๆ หรือว่าขนตาเส้นเล็กๆ หลุดเข้าไป ยังทำให้เรารู้สึกระคายเคือง เจ็บปวด และเราก็จะพยายามที่จะหาวิธีเอาเศษผง หรือว่าเอาขนตานั้นออกจากตาของเราให้ได้ บางครั้งเราอาจจะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาล เราก็ยอมค่ะ คุณผู้ฟังคะ ดวงตาเป็นเหมือนกับกล้องถ่ายรูป เมื่อมองไปในที่ใดๆ เราก็จะเห็นภาพต่างๆเหล่านั้น ซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นนั้นนะคะ มีทั้งสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีปะปนกันไปค่ะ เรามีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกมองสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยสายตาของเราค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเราฝึกมองโลกแต่ในด้านที่ดีอย่าคอยเวลาหรือว่าคอยโอกาส แต่ให้ใช้เวลาทุกวินาทีของเราให้มีคุณค่า มีคำกล่าวเอาไว้นะคะว่าเวลาทุกวินาทีคือทองคำอันล้ำค่า พระคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวว่าชีวิตเริ่มต้นที่ใจค่ะ ถ้าใจของเรามืดบอด ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงไรใจของเราก็จะมีแต่ความเลวร้าย มีความเกลียดชัง มีใจที่ขมขื่น มีใจที่อิจฉาริษยา แล้วก็มีจิตใจที่ชั่วร้าย มีใจที่มืดบอดเพียงเท่านี้ เราก็หาความสว่างในเราไม่ได้เลยนะคะ เพราะเราไม่สามารถที่จะมองเห็นความรัก ไม่สามารถที่จะมองเห็นสันติสุข แล้วก็ชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์ เพราะความมืดทึบที่เกิดขึ้นแทนความสว่างในตัวของเราค่ะ คุณผู้ฟังคะ องค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์ค่ะ พระองค์มาเพื่อวัตถุประสงค์ที่สำคัญนั่นก็คือ เพื่อจะนำความสว่างมาสู่มนุษย์ทุกๆคนค่ะ เพื่อทุกคนที่จะได้มองเห็นความจริง แล้วก็หนทางแห่งชีวิตอันประเสริฐ และได้รับความรอดพ้นจากความพินาศ คือพ้นจากบึงไฟนรกชั่วนิจนิรันดร์ค่ะ องค์พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต คุณผู้ฟังคะ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานความรอดให้แก่เราทุกๆคน โดยการยอมพลีพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนนะคะ ดังนั้นการตายขององค์พระเยซูคริสต์ได้นำความรอดมาสู่เราอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเราเชื่อและวางใจเราก็จะได้รับ ในพระคำของพระเจ้ากล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณผู้ฟังคะ หากตาฝ่ายร่างกายของเรามีปัญหา มองอะไรไม่ชัดเจน หรือว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่ตาของเรา เรายังไปหาหมอเพื่อจะทำการรักษา แล้วตาฝ่ายจิตวิญญาณของเราล่ะคะ ถ้าต้องการการเยียวยารักษา เช่นเดียวกันค่ะ องค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อนำความสว่างมาสู่มนุษย์ทุกๆคนค่ะ ดังที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้นะคะในพระคริสตธรรมคัมภีร์ กล่าวว่าเราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตค่ะ
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า